พี่พอจะรู้จักจุดจุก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 จกปูนไหมพี่
รู้เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปแป๊บนึง
ได้ครับพี่ได้เลยพี่ชายไอ้เหี้ยรอกูไปฆ่า
ไอ้เหี้ยพี่ไปหาแก๊งมันอีกไหม บอกว่าขอ2,000ครับอะไรอย่างงี้โอ้โห
ไอ้เหี้ยเริ่มมีรถละไอ้ไก่เริ่มมีรถละเริ่มแปลกๆละอ๋อนี่ไง
นี่ไง โอ้ว่างจะดูดีๆอย่างงี้เหรอวะ
เออแม่ง
มีมึงถามพี่ดิมีที่อื่นไหมครับมึงถามพี่ดิ นี่ไงคันเขา
ขอบมากครับพี่มันมี
มันมีสามที่
อ๋อมีสามที่เลยเหรอ
มันมีสามที่อันนี้ที่แรกอันนี้ที่แรก
อืม
ตามมาอีกที่หนึ่ง
ได้ครับ
นี่เหี้ยใจดีจัด
ใจดี
ไอ้เหี้ย
รถก็แรงใจก็ดีไอ้เหี้ยสมแล้วคนรวย
ในนี้อีกหนึ่งที่
โอ้ เอาเอา
เฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ยเอา เขาเรียกพี่เล่อะไรกันเนี่ย ไม่ใช่บ้านมันเหรอ
เฮ้ยอินฟนัส
นี่ตรงนี้มันมีแคปซูลนะมานี่
เหี้ย
เฮ้ยแคปซูลคืออะไรอ่ะ
นี่มีครบตัว
แคปซูลคืออะไรอ่ะไหนตรงไหนครับพี่
แคปซูลแคปซูลอะแคปซูล
อ๋อโอเคครับ
ซูล
แล้วแคปซูลคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมพาไปทุกจุดเลย
เอาเอ้ย
อ๋อได้ครับ
เชี่ยน่ารักจัด
ติดตามไปใส่ไฟใส่ไฟใส่ไฟ
โอเคครับ
นี่เหี้ยสายไฟต่อ
เออ ไม่ต้องให้กูถามดีมากไอ้ลูกน้อง
เอ้ย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ตั้งโอ้โห สุดยอดจริงอ่ะ
อืม เอา
นี่ใส่ไฟใส่ไฟลงมาจกเลยลงมา
อ๋อ
จกเลยจกเลยเพื่อนไม่ใช่แบบว่าตำรวจมาตัวใครตัวมันอะไรอย่างงี้
จกเลย
เฮ้ย เจอกันพี่โชคดีไหม เอาหนึ่งนะตำรวจขอหนีได้ไหมคุณตำรวจครับขอหนีนะครั้งแรกในชีวิต ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไอ้ฟิวไอ้ฟิวไอ้ฟิว
โดนโดนโดนลนลนลนเอา
โอ้ยรีบยิงไปไหนวะน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฟิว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 
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ตะกูดิตะกี้อ่ะ
กูแบกรอบสองกับฟิวฟิว
ตะกี้ดิตะกี้อ่ะเอฟซีนี่ดูกูดูกูดูกู
ฟิวฟิวกูแบกรอบสองกับฟิว
แตกล้อเดียวแตก
กูเปื่อยนะอีก20 เปอร์เซ็นต์กูเปื่อยนะ
แตกล้อเดียวแตกล้อเดียว เอาตัวดิตะกี้อ่ะเอาตัวซีดิตะกี้
เอ้ย
เอาตัวซีดิเกิด
ขนาดแต่ก็เดี๋ยวกูเห็นมึงโอ้โห กูเห็นมึงหมุนเป็นโดนัทเลยเนี่ย
เฮ้ยมันขับยากไม่โดนไม่โดนไม่โดน รถแม่งแตกล้อนึงแม่งขับโคตรยากเลย รู้ละรู้ละ ต้องลงจุดเซียน
ฟิวมันเลยเห็นไม่ได้
ก็เหินจุดที่มันเหินได้ดิวะ
มีสักจุดไง
นี่ไงเจอกูเหินลงอุ้ย ดูกูไอ้ไก่เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมีเสาแม่งมีเสาไอ้เหี้ยอะไรด้วยเนี่ย
เกือบ มันตามปะ
เอาดิ
กูมองข้างหลังไม่ได้
นี่หลอกหลอกหลอกขึ้นบนหลอกขึ้นบนไอ้สัตว์เจอกู ตำรวจมีงงตำรวจมีงง นี่เดี๋ยวกูพาไปเจอไอ้พวกจกปูนนี่ <laughs> เฮ้ยตำรวจไม่ตามเฮ้ยตำรวจตามอยู่ตำรวจตามอยู่ เดี๋ยวเราอุ้ยควันขึ้นแล้ว พี่ชายตำรวจมา
กูว่ากูติดโควิดรอบสองแน่ดูตอนนี้อะ
ไม่ติดไม่ติดไอ้เหี้ยจะติดเหี้ยอะไรนี่ไง
วิว
อย่าบ่นดิมึงอย่าบ่นดิเจ อย่าบ่นเพื่อนอย่าบ่น ไม่ติด ไม่ติดหรอกมั้ง
ก็อีก20 นาที
ไม่ติด
ชิว
ไม่ติดหรอกถ้าล้อไม่แตก บอกเลย บอกตามตรง
ๆมันยิงก่อนเว้ย
หลอกหลอกหลอกว่าจะขึ้นหลอกว่าจะขึ้นแต่ความจริงแบบเข้าซอยเข้าซอก เข้าซอกนี่เข้าซอกหลืบ ไง
ฟิว จะพังแล้วรถจะพังแล้ว
เป็นไง
พังยัง
โอเคครับตามนั้น กูไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้ากูไปแล้วจ้า ไอ้ไก่เอามันกัน กูเกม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 กูพาหนีกูโดนพาหนีแน่เลย ปึ๊บกูซิกแซกขึ้นบนซิกแซกขึ้นบนปึ๊บปึ๊บ เออตำรวจมีเหวอตำรวจมีงง ตำรวจมีงงกูบอกเลย ช็อตเนี้ยงงแล้วงงอีก
โอ้ เว้ยไป20 นาทีไปไอ้เหี้ย ชิวๆไปกูไม่มีตังค์ทำเหี้ยอะไรแล้ว อืม
แล้วตำรวจไม่ยิงล้อแม่งไม่เกมหรอกไอ้เหี้ย
โว้ย
กูจะรั่วไอ้สัส
มึงเก็บไหม
ไม่เกมกูวิ่งหนีอยู่ กูมาบ้านใครไม่รู้นะไอ้เหี้ยมันปิดรั้วไม่ให้กูเข้าด้วย กูโดดเข้ารั้วไม่ได้ไอ้เหี้ยโดดเข้ารั้วไม่ได้
โอ้แม่งเล่นโทรศัพท์โคตรยากอ่ะ
ปึ๊บ
อุ้ยไอ้กูหลุดกูหลุดว้า
หลุดอะไรวะหลุดออกจากเกมเหรอ
มันนี่มันพลาดมันพลาด
มึงหนีดิมึงหนีดิกูหนีอยู่เฮ้ยกูโดนยิงยังไม่ตาย
กูโดนยิงกลางอากาศ
กูหลบหนีอยู่ กูกำลังวิ่งจุกแบบไม่ต้องเรียกกำลังเสริมแล้วจังหวะเนี้ย ไอ้เหี้ยแม่งกูวิ่งห่างจากมันมากเลยกูแบบ
มันยิงปืนอ่ะไอ้เหี้ย
กูหาพี่ใจดีก่อนเลยสัส เฮ้ยกูมาที่เรียกรถกูรอดหรือเปล่า ไปแล้วจ้าตำรวจเจอกันจ้ากูขับรถหนีมาแล้วเพื่อนกูรอดเพื่อน
โอ้มันลากกูเลยมันไม่เอากูใส่รถมันลากกูเลย